ตกค้างอยู่ที่กัมพูชาบริเวณด่านถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรจังหวัดจันทบุรีช่วงหน้ากลับมาติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐค่ะ
ครับ
เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ใหม่ป๊อปปุ
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปากวิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
พ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือว่าคนที่ทำงานออฟฟิศเบนจออยแอคทีฟพลัสงาดำของเขาไม่เหมือนใคร เพราะเขาเป็นน้ำมันงาดำที่มาพร้อมนวัตกรรม Synergy Effect สารสกัดทั้ง เก้า ชนิดเบนจออยเนี่ยเขาคิดมาแล้ว รวมเป็น หนึ่ง เม็ด softgel ทานง่ายมาก เช้า หนึ่ง เม็ด เย็น หนึ่ง เม็ด โทรเลย จบเบนจออยแอคทีฟพลัสซื้อ สาม แถม สอง กระปุก ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีหมอนอิงคละลายอีก หนึ่ง ใบ ราคาปกติ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โทรเลยตอนนี้ครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง แปด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้นะครับ แอดไลน์ก็ได้ครับ ที่ แอท ดับเบิลยู เอ ซี เอช สามสอง ส่งฟรีทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง
ป้าทำงานบ้านมาสิบกว่าปีละ ต้องเดินทางขึ้นรถเมล์มั่ง วินมอไซค์มั่ง เดินเข้าซอยมั่ง บางทีก็ท้อท้อแต่เราก็รักอาชีพนี้มาก ไปซื้อตัวนี้มาทาน Active Part ทุกวันนี้นะสุมีความสุข
โดยเฉพาะพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อค้าแม่ค้า เพราะฉะนั้นเอานี่ไปทานครับเบนจออยแอคทีฟพลัสที่มาพร้อมนวัตกรรม Synergy Effect กินตอนนี้ วันนี้ผมจัดโปรปังๆ อลังการสุดๆ มาให้แล้วครับ เบนจออยแอคทีฟพลัสซื้อ สาม แถม สอง กระปุก ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีหมอนอิงคละลายอีก หนึ่ง ใบ ราคาปกติ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โทรเลยตอนนี้ครับที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง แปด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้นะครับ แอดไลน์ก็ได้ครับที่ แอท ดับเบิลยู เอ ซี เอช สามสอง ส่งฟรีทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทาง ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ใหม่ป๊อปปุ
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปากวิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
เบื่ออยู่หรือเปล่า ลองนี่สิ ใหม่ กรอบแกล้มข้าวเม่าอบกรอบปรุงรสเคี้ยวเพลินไม่มีเบื่อ กรอบอร่อยได้ประโยชน์จากข้าวไทย มี สี่ รสชาติให้ลอง รส original รสข้าวโพด รสไก่บาร์บีคิว และรสชีส กินง่ายไม่เลอะมือ กรอบแกล้มข้าวเม่า อบกรอบอร่อยกรุบ หาซื้อได้แล้ววันนี้
นอยผมชี้ฟูเหรอ ไม่ใช่ฉันแน่นอน ด้วยซันซิลสูตรใหม่ พร้อม Amino Silk Complex ชโลมความชุ่มชื้นให้ผมเส้นต่อเส้น ผมนุ่มพลิ้วกว่าแพรไหมถึงสองเท่า จากผมชี้ฟูเป็นผมซิลใหม่ซันซิลลองเลย
สนับสนุนโดย Hilux Travo Greater Together ป๊อปปุมีมุกป๊อปเขียวสนุก ดื่มปุ๊บเขียวป๊อปสนุกปั๊บซื้อได้ที่ ซี เจ มอ และจิฟฟี่ทุกสาขา
ผมพามาดูคลิปคลิปนี้นะครับ ทางเพจอาร์มี่
ตอนนั้นน่ะ
ไว้เมื่อกี้
ถูกต้องเขาทำอะไร
โอ้
โอ้โห เหตุการณ์นี้เป็นยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในข่าวเที่ยงไทยรัฐค่ะ
ครับ
ผลตรวจชิ้นเนื้อนะคะ เป็นมะเร็งเต้านมระยะแรกค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลย ด้วยความร่วมมือของ เอ ไอ เอ กับโรงพยาบาลในโครงการ เอ ไอ เอ Smart Network ที่นี่มีทีมผู้ชำนาญการรักษา ควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนเกิน ลดปัญหาการเคลม ให้คุณใส่ใจกับการรักษา ส่วนที่เหลือให้เราดูแล ลูกค้า เอ ไอ เอ มั่นใจ เลือกโรงพยาบาลในโครงการ เอ ไอ เอ Smart Network
พี่ดื่มแล้วขับอาจถึงตายนะ
ไรหรอกกินไปนิดเดียวเอง
แล้วถ้าเป็นล่ะ หนูกับแม่จะอยู่ยังไง
ไม่ไรหรอกนะ
ดื่มแล้วขับไม่ได้ดับแค่คุณคนเดียว
ใหม่ป๊อปปุ
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปาก วิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บ กลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสำหรับคนฉลาดเลือกเพราะปริมาณเยอะ ราคาก็ไม่แพง เนื้อโฟมนุ่มฟู ล้างหน้าได้สะอาด ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูสวยใสเลย จนใครๆก็หลง
สวยเนาะ
โฟมล้างหน้าโอเคเฮอร์เบิลสะอาดนุ่มชุ่มชื้น
เบื่ออยู่หรือเปล่า ลองนี่สิ ใหม่ กรอบแกล้มข้าวเม่าอบกรอบปรุงรสเคี้ยวเพลินไม่มีเบื่อ กรอบอร่อยได้ประโยชน์จากข้าวไทย มี สี่ รสชาติให้ลอง รส original รสข้าวโพด รสไก่บาร์บีคิว และรสชีส กินง่ายไม่เลอะมือ กรอบแกล้มข้าวเม่า อบกรอบอร่อยกรุบ หาซื้อได้แล้ววันนี้
ใหม่ป๊อปปู
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปากวิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิมผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกันใหม่ Dove Peptide Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุลเพื่อผมดูแข็งแรงขึ้นสิบเท่าให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคยใหม่ Dove
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพแจกต่อสู่ปีที่ห้าคาราบาวแดงสิบบาทเท่าเดิมแจกต่อมอไซค์ทุกวันสามร้อยวันสามร้อยคันแจกต่อทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมกว่ายี่สิบหกล้านบาทดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซลแล้วเขียนบีบส่งมาที่กล่องรับฝาชิงโชคถึงเจ็ดพฤศจิกายนหกเก้า
ไม่แพงไม่แพงเลยครับเนี่ยเทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดีเดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
ใหม่ป๊อปปู
กลิ่นส้มความอร่อยที่ถูกต้องมีมุกป๊อป เคี้ยวสนุกแตกในปากวิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัมดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ท้องอืดท้องเสียอาหารไม่ย่อยคลื่นไส้แสบร้อนกลางอกใช้กระต่ายบินโททรัลตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาห้าอาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวมสิบห้าชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละหนึ่งเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ช็อปหยุดโลกที่บิ๊กซีถูกจริงฟินรับปีใหม่ น้ำมันปาล์มหลากแบรนด์ราคาเดียว สี่สิบสี่ บาท ลินน้ำตาลทรายขาวเพียง ยี่สิบห้า บาท โอโม่ลิควิดซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าช็อปฟินรับปีใหม่ที่บิ๊กซี
วาสลีนกลูตาไฮยา ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอนประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีเจ็ดสิบเท่าสัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำช่วยจัดการผิวหมองคล้ำเผยผิวด้วยฉ่ำวาวใสเล่นแสงด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
สนับสนุนโดยกรอบแกล้มข้าวเม่าอบกรอบหาซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ Shopee TikTok Shop และ Lazada
วันนี้คุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง YouTube และ Facebook ทักทายคุณชิสามาเยอะเลย
ใช่
คุณชิสาเนี่ยจะมาประจำการในข่าวเที่ยงแล้วก็ทันข่าววันเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ค่ะก็วันนี้พบกันกับพี่บุ๊กนะคะเปิดศักราชมาได้เจอกันก็ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนข่าวข่าวเที่ยงไทยรัฐกันด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่องของการระแวดระวังความปลอดภัยจะไป